คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการพิมพ์รายงานภาษีเงินได้ นะคะ แบบรายงานค่ะ เราจะไปที่เริ่มกันที่เราไปคลิก ที่ช่อง Search นะคะ จากนั้นพิมพ์รหัสนะคะเป็น PTAX1M นะคะ ตามโจทย์ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ระบบก็จะรัน หน้าจอการทำงานประมาณนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเรามาเปลี่ยนกันที่ บรรทัดที่เขียนว่าเลือกช่วงเดือนพิมพ์รายงานนะคะ เป็น 02/58 ค่ะ ส่วนช่องของใส่วันที่จ่ายเงินนะคะ เป็นวันที่ 28 เดือน 02/58 ค่ะ จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ ระบบจะรันข้อมูลมาให้นะคะ กด Print ค่ะ กดโอเคค่ะ เอกสารที่ได้จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นใบแนบภงด.1นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ตรงกลางบรรทัดแรกก็จะเป็นชื่อบริษัทนะคะ เมื่อเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ กดปิดค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรา คลิกที่ Cancel ค่ะ เพื่อ จบการทำงานค่ะ